SEM เป็นเทคนิคการวิเคราะห์ทางสถิติที่ใช้ทดสอบทฤษฎี แล้วก็ใช้ทดสอบโมเดลสมมติฐานที่สามารถใช้ทดสอบความสัมพันธ์ในเชิงการวัดตัวแปรด้วยตัวชี้วัดต่างๆ หรือใช้ทดสอบโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงสาเหตุระหว่างตัวแปรที่สามารถทดสอบได้ทั้งอิทธิพลทางตรงและทางอ้อมได้พร้อมกัน
ขั้นตอนในการวิเคราะห์โมเดลสมการโครงสร้าง ศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อคัดเลือกตัวแปร สร้างแบบจำลองความสัมพันธ์ เขียนสมมติฐานการวิจัย สร้างเครื่องมือและเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น การวิเคราะห์โมเดล ขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากในการวิเคราะห์โมเดลสมการโครงสร้างที่ส่วนใหญ่มักจะละเลยกัน คือ Data Screening ซึ่งเป็นการตรวจสอบหรือการกรองข้อมูลให้มีคุณสมบัติที่ดีก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูล เพราะจะมีผลต่อการรันโปรแกรมและการฟิตของข้อมูล เช่น การตัด Outlier หรือ Extreme Data ที่เป็นข้อมูลผิดปกติ และตัวแปรต้องไม่มีความสัมพันธ์กันสูงจนเกิดปัญหา Multicollinearity เพราะจะทำให้เกิด non-positive definite ทำให้หา inverse ไม่ได้ ซึ่งจะส่งผลทำให้ไม่สามารถรันโปรแกรมได้ นอกจากนี้ข้อมูลต้องไม่มี missing data และต้องปรับข้อมูลให้เป็นการแจกแจงแบบปกติ วิธีการตรวจสอบ แก้ไข ทำอย่างไร มาศึกษาเพื่อหาคำตอบได้ที่สถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีความเข้มแข็งด้านการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติขั้นสูง นอกจากนี้ สถาบันยังเปิดการอบรม การวิเคราะห์โมเดลสมการโครงสร้างด้วยโปรแกรม LISREL AMOS Mplus และมีหลักสูตรระยะสั้น การวิเคราะห์แบบจำลองโครงสร้างด้วยโปรแกรม LISREL ที่สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นำชัย ศุภฤกษ์ชัยสกุล